สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคนหายไปนานนะครับพอดีแฟนผมเข้าโรงพยาบาลนะครับหนักและอาหารเป็นพิษสงสัยแดกหอยเยอะหรือแดกผมเยอะไปหน่อย <laughs> วันนี้นะครับกลับมาที่เกม Blox Fruit อี พี ที่สิบสาม กับการชิง ไอ ดี นะครับวันนี้นะครับมารอดูว่าน้องเขาใช้ผลฟีนิกซ์ค่าหัวสองล้านโอ้โหถือว่าค่าหัวไร้เลี่ยกันมากมารอดูวันนี้ฟีนิกซ์จะพ่ายแพ้ให้เสือหรือเปล่า เอามากันแล้วนะครับทุกคนเปิดฮาคีก่อนวันนี้เจอกับค่าหัว ค่าหัวเท่าไหร่นะกูลืม <laughs> ค่าหัวนะครับค่าหัวสองล้านกับผลฟีนิกซ์ตื่นนะครับโอ้โหเมาโก้กับรอดรูจิมารอดูว่าเมาโก้ตัวนี้ จะสู้เสือขนองเดชอย่างกูได้หรือเปล่าโอ้โหหายไปหลายวันนะครับโทษทีพอดีแฟนผมเข้าโรงพยาบาลนะครับเออแล้วก็คนที่มาทำเน็ตให้ก็พังอีกเป็นไงจังหวะกูเป็นไงจังหวะเชื่อไหมเออดูดิจะแข่งคลิปทำให้น้องๆดูมาตัดสายเน็ตกูซะงั้นแต่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับอ่าตอนนี้ก็ไปที่ Dark Arena ก่อนเลย น้องเขาเปลี่ยนมาคอลอเซียมแล้วนะครับทุกคนเขาบอกว่าจะได้ไม่มีใครมายุ่งแต่คอลอเซียมมันไม่ได้มีเสียงตื่นดื้อๆเด้โหย รู้สึกใจร้อนเหลือเกินอ่าผมมาแล้วฮาคิ สองอ้าวนี่ก็ได้ทุกคนมา มาเดี๋ยวมา สามสองหนึ่งไป ไปดิ เออเอา เล่นยังอ่ะ เอายังไม่ได้เลยเอาไหมเอาไหมเอาไหม ไหนได้ยังอ่ะ อ่าโอเคได้แล้วมั้ง ได้แล้วล่ะมั้งมาได้แล้วล่ะมั้งมา เฮ้ยเฮ้ยอ้าวไอ้นี่หลอกให้กูเปิด พี วี พี ทีเผลอนี่หาลากนี่ มึงนี่นะโอ้โหฟีนิกซ์เหรอฟีนิกซ์ฟอร์สเหรอฮะฟีนิกซ์ฟอร์สเหรอฮะโอ้โหผลนี่นกอมตะมอโก้นะครับตอนนี้ นกอมตะมอโก้นะครับตอนนี้ เอานกอมตะมอโก้นะครับ นกไหนโอ้โหอากาศด้วยอากาศนี่ซุ่มยิงได้อย่างมันเลยมาดิอากาศเนี้ย เออมา เออมา โหมันรีเลือดตลอดปะวะทุกคนเฮ้ย ไม่เคยเจอผลนี้นะครับไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับผลนี้ เออ เออแปะดิแปะน้อยแปะน้อยแปะใหญ่เออเอาดิ เออมาดิครับมาดิอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เออ ป๋าเลยป๋าเลยโอ้ยระเบิด Phoenix Force มึง ระเบิด Phoenix Force เหรอฮะมึงอะระเบิด Phoenix Force เหรอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันเล่นกลางอากาศทุกคนเล่นยากอยู่นะผมพูดตรงเล่นยากอยู่นะกลางอากาศมันอะ เออมันยังไม่ตายเลยกลางอากาศมันอะทุกคน เป๊ะเลยมาดิเป๊ะเลยมามาโอ้โหเลือดยังเต็มอยู่เลยอ่ะกูจะชนะมันไหมเนี่ยวันเนี้ย กูจะชนะมันไหมเนี่ยวันเนี้ย เออเออมา โซนคิกแม่งเลยฟอนคิกแม่งเลยไหนวะไหนวะ เออโดนเรียบร้อยหนึ่งมา ไหนไหน เออ เออมาโฟนคิกเลยเอาใช้ผลพอเลยใช่ไหมเฮ้อผลปีศาจอะไหน ไหนวะไหนวะไหนวะ เออ เออ โอ้โหกิ้งคุลุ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 เลยคุลุคุลุเลยกูคุลุคุลุเลย เออมา เจ็ดเคฝน Phoenix Force แบบทุกคนเออ มาอืมอืมยำน้ำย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 ำจังใดก็บอลูนมาดิจังใดก็บอลูนมาดิ อันน่าฟีนิกฟีนิกเหรอ ฟีนิกเหรอ เออ เอาล่วงน้ำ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 เซ็ตกูเด ล่วงน้ำกูเซ็ตกูเด เออ เดี๋ยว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 ใครสรุปใครเป็นใครวะเนี่ยกูงงหมดแล้วเนี่ย เออ นั่นไงนั่นไงผลฟีนิกซ์นั่นไงนั่นไงผลฟีนิกซ์ทุกคนเจอแล้วผมเจอมันแล้วผลฟีนิกซ์ผมเจอมันแล้วหูยถ้ามึงไม่แปลงเป็นฟีนิกซ์นะมึงตายกูพูดเลยถ้ามึงไม่แปลงเป็นฟีนิกซ์นะมึงตายไปไหนไปไหนน้องไปไหนไปไหนหนูเอ้ยไปไหนหนูเอ้ย ไปไหนหนูเอ้ย ขอดอกหนึ่งเพื่อเตี่ยว เป็นไงล่ะฟีนิกซ์หรือจะมาสู้กับเสือลาย โอ้โห โคตรมันนะครับหนึ่งศูนย์ไปแล้วหนักคนโคตรมันอ่ะเย็ดแค่ทุกคนมา บอกเลยว่า นาทีนี้เพื่อเตี่ยเลยมากดมาน้องกดมาโอเค รู้สึกว่าแปลงฟีนิกซ์นี่มันจะอึดกว่าคนปกตินะใช่ไหม เอากดดิเข้ามา เอา พอยัง สาม สอง หนึ่ง เออ กด พี พี โอ้โหกด พี พี ยังไงน้อง เออ เออ อุ้ยเร็วมากเลยทำไมมันเร็วจังวะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตามไม่ทันเลยเออมึง ไอ้ที่นี้เปลี่ยนเป็นนกหัวกุดอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเปลี่ยนเป็นนกหัวกุดอีกแล้ววะ เออเอาดิเอาดิได้เหมือนกันได้ได้ได้เหมือนกันมาได้เหมือนกันได้เหมือนกันเฮ้ยใส่เพลงได้อยู่เว้ยใส่เพลงได้อยู่ทุกคน ไปไหนไปไหนเออไปไหนไปไหน เออโอ้โห มันเหมือนมีเวลาจำกัดนะครับทุกคนเนี่ยฮะเวลามันแปลงเป็นคนอ่ะ ผมจะได้ดูถ้าเวลามันมันแปลงเป็นคนอ่ะผมจะได้โอกาสเว้ย เออ เออเวลาแปลงเป็นคนผมจะได้โอกาสเว้ยทุกคน อันน่ะอันน่ะอู้หู ไปเหมือนกันนี่หนู ไปเหมือนกันไอ้หนูไปเหมือนกันเว้ยไอ้หนู เฮ้ยฟินยา หมูฟาซารู้จักเปล่ามา เดี๋ยวมาครับเหลืออีกตาหนึ่งสองศูนย์ไปแล้วนะครับทุกคนโอ้โห น้องเข้ามาแล้วนะครับเขาขอเปลี่ยน ไอ ดี นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเขาขอเปลี่ยน ไอ ดี เป็น ไอ ดี ผลน้ำแข็งนะครับเอาตอนจริงๆผมไม่ให้นะแต่คือผมให้ก็ได้อ่ะผมให้เพราะผมชนะน้องเขาสองตาแล้วนะครับอ่าผมให้น้องเขาแล้วกันนะครับเออเพื่อแบบใครนะใครมาเล่นโอ้โหผมว่าโดนเอาเปรียบเว้ยแต่เพื่อให้น้องๆไงกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเออไอ้ปากกูเป็นไรเปล่าวะโอ้โหโอเค โอเค ไหนครับน้องเขานั่นน่ะน้องเขาชื่อฟู้ดแพนฟู้ดแพนนั่นไงอ่ามาแล้วฟู้ดแพนโอเค มาเข้าร่วมวงในการต่อสู้ไปเลย เข้ามาน้องเข้ามา เข้าไปสิ ไหวมึงเข้าไป หนึ่งสามสองหนึ่ง โอเคจะเต็มไปโอ้โหเปิด เปิดพีวียังอะน้องเปิดพีวียังไอ้หนู เจ็ดเค เฮ้ยไอดีมันเหมือนเร็วๆอ่ะทุกคน มันเล่นสายอะไรวะไอดีมันเหมือนเร็วๆเลยมันเล่นสายอะไรวะเออไอดีมันเหมือนเร็วๆเลยอุ๊บ เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะแช่แข็งผมมันจะแช่แข็งผมมันไอ้นี่มันเล่นเป่าเอาโอเค เออ ชิบหายชิบหายชิบหายเออมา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  เออมามาดิมาดิมาดิ อู้หู มามา มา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  มามามา มา มามามาใจเย็นใจเย็น หมัดแปะโอ้โห หมัดแปะไม่ได้เลยทุกคนไอ้น้องคนนี้มันมีอะไรข้างในแน่ๆเลย โอ้โหชิบหาย เออมา ชอบหนีนักใช่ไหมมา ชอบหนีนักใช่ไหมมามามา ชอบหนีนักใช่ไหมมามา ชอบหนีนักใช่ไหมมา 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 ชอบหนีนักใช่ไหมมาไหน ไหนชอบหนีนักใช่ไหม จ้าเอ๋พี่ชายโอ้โหย เออจ้าเอ๋พี่ชายมาดิมาดิ โอ้ยแม่งผิวจริงว่ะแม่งผิวจริงว่ะแม่งไปไหนวะเฮ้ย อ้าวโอเควิ่งอยู่ข้างล่างวิ่งรออยู่ข้างล่างเหรอ วิ่งรออยู่ข้างล่างเหรอน้องวิ่งรออยู่ข้างล่างเหรอหนูฮะ ไหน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 มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันหายอีกแล้วอ่ะทุกคนเฮ้ย ไอ้นี่มันแอบไปเพื่อโอ้โหดูดิมันผิวจัดมึงผิวเหรอเรียบร้อยโอเค จะผิวแค่ไหนก็แพ้เก่งมาจากไหนก็แพ้ผลเสืออย่างกลัว โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเอ้ยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยไปไปไปไกลไปไกลไปไกล ไม่ใช่ธุระของมึงครับ เล่นโอเคไหมเออถามเป็นกำลังใจก่อนไหนวะไหนวะ นี่ไง เดี๋ยวรอเขาตอบแป๊บนึงฮะ ได้ครับโอ้โห มันน่ารัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
ก็พนุ่มโอเคครับทุกคนโอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มูฟาซ่า Crazy Boy ด้วยนะครับใครอยากมาเล่นเม้นมานะครับเม้นมาส่งชื่อส่งข้อมูลทางติดต่อมาเดี๋ยวผมให้ทีมงานติดต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า